ฝันเห็นรุ้งกินน้ำ เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับท่านเองอาจจะคิดว่าปัญหาต่างๆนะครับ อาจจะมีมาให้ท่านจัดการนะครับสถานการณ์ต่างๆที่เป็นอยู่นะครับ อาจจะไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับท่านก็จะมีความรอบคอบและก็ขอให้ใช้นะครับ การพินิจพิเคราะห์ในเรื่องต่างๆนะครับ ก่อนที่จะทำอะไร ในเรื่องงานที่เกี่ยวกับด้านเอกสารนะครับ ขอให้ท่านระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของ ตัวบทหรือกฎเกณฑ์ต่างๆให้ดีนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะผิดพลาดแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ แล้วก็ต้องตามมาแก้ไขกันนะครับในภายหลังนะครับ หรือว่าระวังเรื่องการติดต่อประสานงานให้มากนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะขัดแย้งนะหรือว่าการเข้าใจผิดนะครับระหว่างกันนะครับ ทั้งคนที่เราดีลด้วยนะครับ หรือว่าคนในสำนักงานเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดความขัดแย้งกันได้นะครับ ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารบางอย่างจากคนรอบข้าง หรือว่าได้รับการติดต่อจากเพื่อนฝูงเก่าๆนะครับ อาจจะมีการนัดรวมญาตินะครับ หรือนัดพบปะพูดคุยกับเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้เจอกัน มานานนะครับ แล้วก็เป็นระยะเวลาที่กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ระยะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่ท่านจะใช้โอกาสดีๆกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มีโอกาสที่จะได้โอกาสที่ดีสำหรับ ท่านด้วยนะครับ ในเรื่องการงานนะครับ ก็อาจจะได้งานอาจจะได้ข่าวเรื่องการงานจากเพื่อนฝูงนะครับ แล้วก็ อาจจะได้เพื่อนใหม่จากที่ทำงานนะครับ ในความรักนะครับ ท่านก็อาจจะคนโสดนะครับ ก็อาจจะพบใครบางคนนะครับ จากการแนะนำของเพื่อนนะครับ หรือว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วก็ปิ๊งกันมานะตอนหลังก็ได้ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับช่วงนี้ท่านอาจจะมีความคิดนะครับในเรื่องราวอดีตที่ผ่านไปหรือจมอยู่ในอดีตในเรื่องของอดีตความรักที่เคยหวานชื่นนะครับท่านอาจจะรู้สึกว่าอยากกลับไปอยู่ในช่วงเวลาที่เคยมีความสุขแบบนั้นอีกนะครับหากมีการเลิกลากับใครมาแล้วท่านอาจจะมีความคิดที่จะย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งเดิมๆให้ดียิ่งขึ้นปรับความเข้าใจแล้วก็คืนดีกับคนรักเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นระยะเวลาที่ท่านอาจจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องคนในครอบครัวนะครับหรือว่าบุตรธิดานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องทำใจยอมรับไว้ด้วยนะครับว่าอดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับไม่สามารถแก้ไขได้นะครับให้เหมือนเดิมได้นะครับแต่ควรเอามาเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตนะครับหรือว่าประคองชีวิตให้ดีขึ้นนะทำอนาคตให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเราควรจะอยู่กับปัจจุบันแล้วก็สร้างปัจจุบันให้อนาคตเราดีขึ้น ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับชีวิตท่านอาจจะนิ่งๆนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบช้าๆนะครับท่านอาจจะต้องใช้ความอดทนไปก่อนนะครับหากมีความคิดที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆก็อย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับอาจจะ ดำเนินไปแล้วอาจจะไม่ได้ตามที่ท่านต้องการนะครับทีนี้ก็ควรจะรอเวลาไปสักหน่อยหนึ่งนะครับเรื่องการงานก็ถือว่าทำไปได้สบายๆนะครับแต่ว่าความก้าวหน้าก็อาจจะมีไม่มากนักนะครับในท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็จะมีกลุ่มลูกค้าประจำนะครับเข้ามาเป็นกำลังซื้อหลักของท่านนะครับ ก็ทำให้กิจการต่างๆท่านหมุนเวียนนะครับดำเนินต่อไปได้นะครับเรื่องการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับมีเงินหมุน คล่องมือกว่าเดิมนะฮะแล้วก็แต่ก็อย่าเพิ่งใช้นะใช้จ่ายตามใจจนเกินไปนักนะครับเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่ามันจะดีไปตลอดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคงต้องพยายามประหยัดไว้นะครับเรื่องความรักนะครับหาก ท่านเลือกนะครับ ท่านชายเรื่องได้ไพ่ใบนี้นะครับท่านอาจจะพบคนถูกใจนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยมีท่าทีที่ชัดเจนกับท่านนักนะครับส่วนนะครับ ท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับเป็นสุภาพสตรีนะครับที่เป็นโสดก็โอกาสจะพบรักนะครับไม่ค่อยเยอะ เท่าไหร่นะครับก็ควรจะรอไปก่อนนะครับ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข12หมายเลข20หมายเลข6และหมายเลข13ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข6หมายเลข12หมายเลข13และหมายเลข20